ไม่อยู่ไม่อยู่ขวาไม่อยู่
นี่ไงล่ะ เหี้ยเกาะ เออ เฮ้ยมันต้องออกมากองอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยดูดเลย แม่งดูดเหยื่อลงไปเลย ไม่ได้คิดไปเองนะพี่เมื่อกี้ อุ้ย วัดปลาอะไรวะ
ขยับแบบนี้นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตามออกมา โดนโดนอีตัวเนี้ย
มันทุบใส่ผมดิ
กี้มันตามออกมามันกัดไม่ทัน ไม่รู้มันออกซุ้มแล้วอ่ะ
เฮ้ยยังไงอยู่ไงอยู่ ใต้กิ่งไม้
ไอ้เหี้ยไอ้ก่อช้าแม่งก็ไม่เอา
ออกขวาแล้วอ่ะ ไม่อยู่ขวาไม่อยู่
นี่ไงล่ะ
ไงเหี้ยขาวจั๊วเลย
เฮีย กอเร็ว กอเร็วแม่งโดนเลย
เหี้ยขาวโบ๊เลยปลาเลยวะน่าจะโดนปะวะ
ชะโดชะโดชะโดโอ้ใหญ่ด้วย
ขาผิดขา เย้ จะไม่เอาว่ะ
รอด
กูมาไม่รอด ไอ้เหี้ยผมตีไปแม่งบุ๊บใส่บุ๊บใส่ไม่เอาไอ้เหี้ย โอ้ย มีไฟนะอัดคลิปไว้ป่ะ
อาจได้อยู่ ไอ้เหี้ยสามโลกว่า
ไอ้เหี้ยยางเหยื่อกระเด็นไปนู่นเลย
อะไรเออ เหี้ยกอช้าแม่งไม่เอาเหี้ยพอกอไวปุ๊บแม่งโดดมับ
ไอ้เหี้ย โอเคครับกลับแล้วเรากลับมา
อันนี้เกี่ยวเงี้ย เกี่ยวตรงเหล็ก
เอา ไป สามโล สามโลสามโลกว่า
โอ้ยสามโลเกือบครึ่งแล้วสามโลสี่
ตัดอันนี้ไปขีดหนึ่งสามโลสามอ่ะเปิดใส่ไว้กระถางน้ำมันเนี่ย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปปล่อยที่มัน
ถ้าเกิดได้ถ้าเกิด
อึ่งอึ่งลองตีอีกทีดิ
ถ้าเกิดได้แถวนู้นค่อยเอาไปให้มัน
อืมเย็นเย็นหน่อยค่อยให้
อืม มันไม่งั้นมันจะออกลูกด้วยเวลาท้องป่องเลยเนี่ย
เออเออเอาให้
ปล่อยน้ำตื้นๆหน่อย
กอไวๆ จะให้ถอยแล้วบอกนะ เฮ้ย เชี่ยกัดไม่โดน ไม่รู้กระสูบหรือชะโดนะ
น่าจะชะโดกระสูบกัดทุ่มแล้ว
โอ้ย เรียบร้อย
โอ้ยหลุด โอ้ย เอาเต็มข้อเลย
กัดหัวเลยนะ
ไม่โดน ไม่มีรอยฟันเลย โอ้ยกัดข้าง
อืมถ้ากัดข้างแม่ง
เจ็บแม่ว่าเลยไม่โดนไม่โดน
นึกว่าวัดอยู่แล้ว หัวเลยแม่ง
โอ้โหผมวัดไม่เห็นเต็มข้อเลย เนี่ยสายบาดมือเลยเนี่ย เนี่ยจับอยู่จับสองมือ ว่าอะไร
อุ้ยอะไรปลาช่อนดูดเหรอ
ไม่โดน ไม่แล้ว
อืม
ไม่ตาย
อืม
กูก็ได้ยี่สิบ ผมตาย คุยคู่ไปเนี่ย วางก่อนวางก่อนวางก่อนเอา
เออ ตาถลนอีกแล้วเก็บไป อุ้ยหมา สวย
โอ้โหเปิดอีกแล้ว
มันเงียบกิ๊บเลยวะ <laughs> วันนี้ เอ้า โหตกใจนึกว่ากัด เฮ้ยตัวตีลังกากัดไปไหนแล้วไม่รู้ เอ้ย สัตว์กู
โอ้ย
กูแทบล่วงเรือ
ไอ้เหี้ย วัดสองจับย้ำย้ำเลยแม่ไม่อยู่
ตัวเบ็ดคมไหมเนี่ยลอง
ผม
สัตว์กูแทบล่วงเรือ
อะไรของกูวะ อืม พี่ก็กัดวัดหลุดวัดไม่อยู่อะไรก็ไม่รู้วันนี้ไม่วัดไม่อยู่สักตัวเลยผม
แต่ผมชอบตัวมีใบพัดมากกว่า
อืม
กิงฟ็อกอะไรอะ
อ๋อ
ของของน้า
อุ้ย กัดไม่โดนอะไรเลย อุ้ย
อยู่เหรอ
มีตามมีตาม นั่นจิบอยู่ ไม่เอา <laughs>
เนี่ยมันจะกินของสดหรือเปล่า
อืม
ไอ้ดุกนี่ไง
อร่อยกว่านะ
ว่าเบ็ดสองขอด้วยตายสนิท
แล้วไอ้นี่ผมใส่ไปสองตัวเลย
เหรอ
อาโอสองตัวเลย
เห็นแล้ว ที่ ที่ขับขี่เรือหอตบอไปเห็นเบ็ดสองขอ
<laughs>
ก็คือปังไปให้มันเรียบร้อยครับ
ทีเดียวอยู่
เฮ้ย
โอ้
แม่งต้องเล่นมุกนี้ แม่งต้องเล่นมุกนี้
ไอ้สัตว์แล้วตัวนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยตัวนี้ห้าโลเนี่ย ตัวเดิมอ๋อไม่ใช่เว้ย
โอ้โห
ไม่ใช่
เอาแล้ว
เอาไหมเอาไหมเอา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  เอาให้เจ้าถิ่นกันหน่อย เฮ้ย
เอา
เดี๋ยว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 
โอ้โหโคตรแหกหมาเลยวะวันนี้ ไอ้แม่งมันกัดผมนะผมมันกัดผมผมวัดไม่อยู่สักตัวเลย ไอ้ที่แม่งดูดใต้น้ำเลยบุ๊บ
พี่ตีแล้วพี่แช่เลย
เออเห็นแล้ว
พี่ไม่กอเลย ใช่ ดูมันไม่ยอมกัดสักทีไงก็เลยตีเสร็จปล่อยจมเลย
อ๋อ
สองโลถึงไหมโลครึ่งสองโล
เอาครีม นู่นนู่น
โอ้ย
เอาเอาสวิงมาก็ได้ครับใส่สวิงไป
อีตัวนี้ก็ถ้าจะไม่รอด จกตามาอีกแล้วนี่ขาวหวองมาเลย
อ๋อครับ
สัตว์อย่าโดดนะ
ขอบคุณครับ
ครับนะ โดดบัง
เข้าเบ้าไง เนี่ยใช้เบ็ดคู่ไงครับ
อ่า ผลประกอบการนะครับวันนี้สามตัวนะครับ
ตายคามือตัวหนึ่ง
หลุดกระจาย
ตายคามือตัวหนึ่ง
นี่โปอึ่ง กัดยับนะครับแต่ว่าวัดไม่อยู่ ดวงไม่ดี พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ